อาปาสวัสด
สวัสดีคีรับสวัสดีครับ
ค่ะ นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า World Wide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น
อืม
วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเปิดโลกทัศน์
ใช่ใช่
ให้ได้รู้ที่มาที่ไป
เออ เราเคยทำรายการไปแล้วที่เราอธิบายถึงมังกร
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่ายีราฟ มันคือมังกรจำได้ไหมที่เราบอกว่ามันโผล่แต่หัวมาใช่ไหมมันล้วแล้วมันเดิน <laughs> หัวมันก็ลอยอย่างนี้ มันก็เป็นมังกร
ว่าไป
เออ
ป่าพูดวันนั้น
เออ
หนูไปเล่นอยู่ตรงหน้ากรงนก
เออ
แล้วมองมา
เออ
พอดีมันจะโดน
หลังคาบังเออ
UFO ที่เป็นรางบาบังไว้อยู่
เออ เออ
และยีราฟมันเดิน
เออ
มันเหมือนเดินลอย
เออเหมือนหัวมันลอยได้ใช่ไหมเออมังกรเนี่ย
ใช่ มีเขาสองเขาด้วย
เออมันก็แปลกๆดี
ก็ยังขำๆอยู่ เว้ยยีราฟมันลอยได้
ใช่ไหมแล้วแบบสมัยก่อนอะในวังอะ
มัน ใช่
มันใหญ่ๆเป็นกำแพงสูงๆใช่ไหม
กำแพงสูงมาก
เออแล้วมันก็มีไอ้นี่ลอยลอย <laughs> นะคน
ชาวบ้านที่อยู่ข้างนอกโอ้ย
เออโอ้ยตัวอะไรวะ
มังกรในพระราชวัง
อืม อืม ทีนี้เราก็มาคุยอันนี้กันว่า เราเคยอธิบายไปแล้วว่ามันมาจากแอฟริกา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางคนไม่เห็นภาพไงหรือมันมาได้ยังไงมันจะมาถึงเมืองจีนได้ไง
อืม อืม
เมื่อสมัยที่มันมาเนี่ยคือราชวงศ์หมิง
ค่ะ
เอาเป็นคศนะตาโตราชวงศ์หมิงเนี่ยสมัยที่มียีราฟหรือมีการเดินเรือเนี่ย
อือหือ
2400 พศ 2
คริสตศักราช
1400น่ะ
หนึ่งโอ้โห1400 ตอนนี้มันสอง
ตอนนี้ 2020 600 กว่าปี
เออ โอเค
นั่นแหละ สมัยนั้นเนี่ยก็คือเป็นการเปิดศักราช
อืม
ของโลกในการที่ มีการล่องเรือ
จ้ะ
นะมีเรือเดินทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ต้องบอกก่อนว่าทางจีนเป็นผู้บุกเบิกใช่ไหม
ถูก600 ปีอเมริกายังไม่มีเลยฝรั่งยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ที่มันมีคริสโตเฟอร์โคลัมบัสน่ะ
ใช่ เออไอ้พวกนั้นสเปนอังกฤษมาที่หลังเรือสเปนเรืออังกฤษเนี่ยนะไซส์ใหญ่สุดเนี่ย80 เมตร
อืม
ใหญ่ๆเลยนะ
อืม
80 100 เมตร
ค่ะ
เรือจีนเนี่ยนะ180
อืม
200อย่างเงี้ยเกือบ200 เมตรอะ
อืมอืมอืม
ต่างกันแบบมโหฬารเลยนี่เดี๋ยวเราให้ดูภาพตัวอย่าง
อ่ะมาละ
อันนี้เป็นคนที่บุกเบิกนะเป็นขันที
อ๋อนี่คนนี้เป็นขันทีนะ
เออ
แหมแต่งตัวอย่างกับจักรพรรดิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ขันที
เฮ้อ
เป็นคนสนิทของจักรพรรดิชื่อเจิ้งเหอ
โอ้แต่ อืม
นะเนี่ยเจิ้งเหอเป็นคนที่ควบคุมในการเดินเรือสำรวจโลก ก็
อืม
แล้วแต่เหตุผลนะถ้าเหตุทางทั่วๆไปก็อาจจะไปการค้า เจริญสัมพันธไมตรีอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเบื้องหลังเขาก็อาจจะบอกว่าเป็นการไปตามหาฮ่องเต้องค์เก่า ต้องแบบเก็บให้มิด เออเขาก็เลยสร้างกองเรือนี้ขึ้นมาเพื่อ ทัวร์ไปทั่วเลย
อืม
เดินเรือทั้งหมด27 ปี
อือหือ
แบ่งเป็น27 ปีนะแบ่งเป็น7 ครั้ง
อ่ะอ่ะ รอบหนึ่งนับหนึ่ง
หนึ่งเนี่ย7 รอบ
จะ1 ปี2 ปีว่าไปอีกรอบหนึ่งนับสองจะกี่ปี2
นับสอง
ปีอ่ะ
คราวนี้ล่องมาทางใต้จากจีนนะล่องมาทางใต้
อ่า อ่า
วนไปจนสุดเลยแล้วก็ค่อยกลับมา
เพื่อเดินเส้นทางเรือใช่ไหมโอเคอ่ะ
ใช่ เดินไปจนถึงแอฟริกา
จนไปเจอแผ่นดินนั้น
ยีราฟ <laughs> มีไอ้ตัวยีราฟ คอยาวๆ
แล้วมันก็สีเหลืองด้วยเนาะเอ้ยนี่มันมังกรทองเนี่ยอ่ะ
ใช่ แล้วก็จะเอากลับมาไงของแปลกไง
เอายังไงล่ะทีนี้
ก็เอาใส่เรือมา
อ่ะ
เราไปลองดูดิบนเรือเนี่ยนี่ขนาดเรือนะ ประมาณนี้เขาบอกคำนวณกันแล้วน่าจะอยู่ประมาณที่180 เมตรหรืออะไรเนี่ยบนดาดฟ้าเรือเนี่ยทำนาได้
เออ โอ้ใช่ตัวคนจะจิ๋วเดียวเลยนะเนี่ยอ่าอ่าอ่า
บนดาดฟ้าเนี่ยสามารถทำนาได้
ค่ะ
เนี่ยอย่างดูรูปนี้อันนี้คือสภาพแวดล้อมภายในเรือ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะ
อ๋อเขาต้องใช้เวลาไงเป็นปีๆเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง
ถูก มีข้าวกินมีปศุสัตว์อยู่ในนั้น มีทุกอย่างอยู่ในนั้น
อืม น้ำเนิ้มดื่มด้วยนะเขาต้องคิดคำนวณ
น้ำเนี่ยเขาก็จะ แวะไปแต่ละเมือง
โอ้
แล้วเนี่ยมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มีคนจีนอยู่ทั่วโลก
โอ้
สมมุติเขาไปถึงเมืองนี้ใช่ไหม
อืม
เขาก็ปล่อยไว้สัก100 คน
ปล่อยไว้
เอ้า
เออ
คาราวานเรือเนี่ยไปทีนึงเนี่ยประมาณ 28,000 คน
อ่าฮะ โอเคปล่อยไว้ทีละตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้
ให้สำรวจนะสมมุติจุด A
เออ
ลงไว้1 กองร้อย 100 คนไป
โอเคสำรวจไป
สำรวจไปเดี๋ยวกลับมารับไปอีก
อ่า
1 กองร้อยสำรวจไป
ช่วงสำรวจก็พบรักกับคนในพื้นที่ตรงนั้น
ได้ ใช่หรือบางทีลืมขากลับลืมแวะ
ทิ้งไว้ตลอดชีวิตเลย
อยู่นั่นเลยตั้งรกรากไปเลย
โอเค ฉันอยู่ได้อ่ะ
เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะเรียกว่าเทวดาแขนยาว เขาใส่เสื้อที่มันมีแขนอะเหมือนหนังงิ้วอะเหมือนงิ้วอะแต่เราเคยเห็นไหม
อ่ะหนังจีนไงเคย
แล้วพวกนี้มีอารยธรรมไง
ค่ะ
หมอก็เป็นวิทยาการก็ก้าวหน้าโอ้โหแม่งมีเรือมาจากไหนไม่รู้อยู่
เออเออเออ เออ
แล้วคนป่าอยู่แถวนั้นเห็นก็แบบอันนี้คือเทพเจ้า
เออแต่ตัวนึกออกเหมือนเวลาที่ทางต่างประเทศที่เขาจะส่งคนขึ้นไปจรวดไปสำรวจน่ะเขาต้องคัด
อืม อืม อืม
มีคนที่มีความรู้ระดับเป็นวิศวะมีคนที่เป็นสามารถเป็นหมอได้มีคนที่เป็นอะไรเกี่ยวอะไรคือคุณต้องสอบ
อืม อืมอืม ถูก
ร่างกายคุณแข็งแรงคุณต้อง perfect คุณถึงจะขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ได้
อืม อันนี้ก็เหมือนกันก็
ก็ต้องคัดคน
เขามีทหารมีชาวนามีอะไรเขาก็
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันอย่างที่เขาพิสูจน์อะ DNA ของคนที่อยู่阿拉斯ก้า
อืม ค่ะ
นะ
อืม
ก็เป็น DNA เดียวกับคนจีน
นั่นน่ะ
ถูกไปปล่อยไว้เมื่อ600 ปีที่แล้ว
เออ มีไปทั่ว
เนี่ยคนจีนก็เลยกระจายไปทั่วโลกเชื้อสายจีน
พวกเราเองส่วนหนึ่งนะ
สยามก็มา
ก็ต้องมี ถูก
เมืองไทยก็มาเมืองไทยก็เป็นเมืองขึ้นของจีนในยุคสมัยนั้นนะ
ค่ะ อืม
อ่ะทีนี้เราดูต่อไปเนี่ยเห็นไหมพออันนี้เขาผ่าครึ่งมาให้ดูว่าเรือมันใหญ่แค่ไหน
ทีนี้เป็นรอบผ่าครึ่งแล้วโอเคอ่ะ
เนี่ยข้างในเนี่ยเขาตัดออกมาแล้วเนี่ย
โอ้ เออ
ดูดิเทียบกับคนนะเอายีราฟไปยืนได้2 ตัวยังไม่ถึงเลย ใช่ไหม มีใส่แรดมาอีก
เออมีใส่แรดด้วยยีราฟเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ในเรือเขานั่งนอนยืนได้เออเป็นไงล่ะอ่ะอยู่ชั้นนี้มา
ยืนได้
โอเค
นี่ อันนี้ในภาพนี้นี่ต้องขอบคุณนะใครอยากมีโอกาสเห็นนะ
อืม
เอาไว้หมดโควิดแล้วไปเที่ยวได้อันนี้อยู่ที่สิงคโปร์
อ๋อภาพนี้สิงคโปร์จำลองมาถึงเส้นทางคาราวาน
คาราวาน คาราวานเรือ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมมีแรดด้วย นะ
แรดก็ยังจะเอามานะจ๊ะ
เอ้าเมืองจีนไม่มีอ่ะ
เออมันแปลกโอเค
นี่ถ้าสิงโตมันไม่ดุมันคงเอาสิงโตมาด้วยแล้วล่ะ
<laughs> สิงโตมาที่หลังเนี่ยว่างั้นเถอะ
สิงโตนี่สิงโตมันมาทั้งมาจาก ทางยุโรปไม่ใช่มันมาทางยุโรปทางกรีกทางโรมันพวกนั้นอ่ะ
ภูเขา เออเออเออนะ
มันก็เข้ามาทางตุรกีได้
โอเค
เพราะนั้นเขาเลี้ยงอยู่ก่อนแล้ว
อันนั้นคือมาทางเส้นทางรถ
รถ
เกวียนลากอะไรก็ว่าเออสายไหมถูกต้องค่ะอ่ะอันนี้เอามาละ
สายไหมเส้นทางสายไหม อันนี้เป็นเส้นทางสายไหมทางทะเล
โอเคอ่ะ
เพราะฉะนั้นเวลามันกลับมาอยู่ที่เมืองจีนปุ๊บของอะไรก็ตามที่มันไม่ได้มาจากเมืองจีนไม่ได้อยู่ในเมืองจีนคือคนจีนสมัยโบราณเขาคิดว่า ประเทศจีนเนี่ยคือโลก อะไรที่มันไม่ได้อยู่ในโลกนี้
มันคือมาจากสวรรค์
สวรรค์
<laughs> เออ
นะมังกรมันก็เลยกลายเป็นสัตว์ที่มาจากสวรรค์
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเลยมันก็มีอย่างบ้านภูเขาเนี่ยอย่างที่ถ้ามันเปิดเนี่ยสวนน้ำเนี่ย
ค่ะ เออ
อาจารย์มี น้ำฝักบัวมังกรไอ้ยีราฟ
ไอ้ยีราฟอ่า
ใช่ไหมป๋ายังลงไปแช่แล้วก็ไปรับพลัง
อืม
อันนั้นคือพลัง ความมั่งคั่งที่มาจากมังกร
เหมือนกับมีพ่นน้ำออกจากปาก
พวกน้ำออกจากปากอันนั้นแหละ
เออเออเออ
หรืออย่างแรดเนี่ยเราก็ใช้เป็นเคสในการที่เอาเฝ้าทรัพย์
ใช่
เอาตั้งไว้ในตู้เซฟ
หันหน้าออกนะจ๊ะ
ใช่
ใครจะมาเอาเงินฉันขวิด
วิดใช่หรืออย่างบ้านท่านอาจารย์บ้านเสือเนี่ยที่เรามียังไม่ได้ถ่ายก็คือตั้งไว้หน้าบ้านเลยถงหน้าบ้านเลยเฝ้า
อืมอืมอืมค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้อยู่นอกบ้านนะอยู่ในบ้านเฝ้าด้านใน
อืม ค่ะ อ่า
อันนั้นก็คืออีกวิชาหนึ่ง
อืม
เนี่ยมันเรื่องสัตว์พวกนี้มันก็จะโยงใยกันไปเกี่ยวกับเรื่องหลายๆเรื่อง
ค่ะ
แล้ววันก่อนเรามีเรื่องที่อาจารย์ว่าเราเหมือนกันนะ
<laughs>
มันก็เป็นเรื่องฮานะครับอันนี้เราแต่
เอออันนี้เราต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์ใครไม่โดนตาโตจะโดนก่อน
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เรามาคิดถึงเหตุผลแล้วมันก็จริงไหม
เออคือต้องขอบคุณว่าท่านอาจารย์ใส่ใจ
ละเอียดมาก
ในทุกลมหายใจของความเป็นฮวงจุ้ย
ใช่
ตาโตต้องขอบคุณนะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยขนาดเราเป็นทีมงานเนี่ยอยู่ท่านกับท่านอาจารย์มา10 กว่าปีแล้ว
เราก็ไม่รู้
ไม่รู้ดิ
ใช่ แล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้
อืม
เหมือนสถานการณ์ที่ทีมงานเจอเนี่ยนะ
เรายังต้องเรียนรู้อยู่เลยอ่ะ
คือ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปกับท่านอาจารย์
ค่ะ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเราถึงจะได้รู้ว่า
อืม จ้ะ
ไอ้เรื่องนี้มันจริง
อืม
หรือเรื่องนี้มันมีผล
อืม
ว่ากันด้วยเรื่องของเสียงโทรศัพท์
ใช้มาเขาเรียกว่า
โอ้นานแล้วอ่ะ
เชื่อนาตาปี
ตาโตก็ตั้งเสียงเรียกของโทรศัพท์ไว้เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยให้ฟัง
ตาโตก็คิดว่ามันคือเสียง
จักกะจัน คิดมาตั้งแต่แรกแล้วคิดมาที่จะใช้เสียงเนี้ยป่ารู้ไหมว่าตั้งแต่ยังไม่เจอพื้นที่ปีกจักรจันเลยซึ่งตาโตอ่ะรู้ว่า
ปีกจักรจันทร์
จักจั่นในทางฮวงจุ้ย
เป็นอมตะ
แล้วก็โหเราใช้ทำแก้เคล็ดมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นโทรศัพท์เวลาที่ใครโทรเข้ามาเราจะได้เหมือนว่าเรามีชื่อเสียงกระตุ้นเตือน
มีชื่อเสียง อ่า
เสียงนี้แน่เลยคือเสียงจักจั่น
เออ ใช่
แต่ฟังไหม
แล้ว พออาจารย์ฟังปุ๊บ
ตอนแรกอาจารย์ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องของตาโต
เออเสียงของใคร
ฟังปุ๊บ หันมาบอกเลยคิดว่าเป็นเครื่องของลูกศิษย์
เปลี่ยน อืม
ลูกศิษย์มีปัญหาอยู่
เออ
ก็เลยบอกว่า
เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนซะ ฟัง เป็นไง
<laughs> มันคือจิ้งหรีด
ถูกต้องเราจะโง่ไปได้ยังไงในเมื่อเสียงเรียกเข้ามันเขียนไว้อยู่ว่าจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
แต่เราคิดว่ามันใกล้เคียงจักจั่นเพราะว่ามันไม่มีเสียงจักจั่นตาโตก็เลยเอาเนียนๆเหรอวะเอาอันนี้ไปอ่ะ
กับจักรจันทร์ นะ ดังนั้น แล้วถามว่ามันเสียหายยังไงเราก็ขอความรู้จากท่านอาจารย์นะ ท่านอาจารย์ก็อธิบายว่า เงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีด
มันเหมือนการปล่อยโง่ด้วยท่านอาจารย์บอก
เหมือนเราคุยกันนะมันบางทีเขาใช้เป็น sound effect ไง เวลาคุยกันแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบมุกมันไม่
มุกแป๊กมุกแป๊ก
มุกแป๊กอ่ะ
คือแบบฮ่าฮ่าแทนที่จะหัวเราะพอ
แล้วก็แบบเงียบ
ยิงคำนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วทุกคน
เงียบหมดเลย
หรือเป็นอะไรก็ได้ที่ ไม่ได้คำตอบ
เออเบ
ไม่มีคำตอบคือแบบ
อ
พอไม่มีคำตอบถามเรื่องนี้แล้วไม่สามารถไปให้สุดได้หรือไปให้จบได้มันก็จะ
เออ เออ เหมือนหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้
ถูกต้อง
ใช่ไหมมันไปเลย เรามานั่งนึกที่อาจารย์พูดนะมันก็make sense นะ
ทำไมท่านอาจารย์ใส่ใจขนาดนี้คือรายละเอียดแล้วมันไปประกอบกับเรื่องต่างๆของการดำเนินชีวิต
เออ
ก็จริงฮะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้
อาจารย์บอกว่ามันเปรียบเทียบเสมือนกับ ความโง่ใช่ไหม ทำให้แบบดูแบบไม่ทันเขาอะดูโง่โง่แบบ ไม่มีสัญญาณตอบรับ
เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรไปอ่ะบางทีมันก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่าคนอื่นเขาไม่รับรู้
เออ เออ
มันส่งผลอย่างนี้ดีนะเนี่ยที่ทำฮวงจุ้ยเยอะพอสมควร
<laughs>
แซกีก็ทำมาแล้วหลายหลุม
เออ เออ
เลยโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรา
เออ ก็เลย เนี่ยพอได้แซงคีปีเขาจันมาเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันก็ช่วยชีวิตดี
จักรจันทร์บอกว่าไม่ใช่เสียงที่คุณเรียกไม่ใช่เสียงกู
ไม่ใช่กูละ <laughs> เออคือเสียงจิ้งหรีด
ถูก
เห็นไหมมัน ก็มีเหตุทำให้อาจารย์ได้มาเจอไงถ้าไม่งั้นเราก็ใช้ไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้
ก็โง่อยู่เรื่อยๆงี้เลยทีนี้ก็เลยถาม
ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ถามว่า
ใช้เสียงอะไรอ่ะถ้างั้นอ่ะ
ก็อาจารย์บอกจักรจันทร์ใช้ได้แต่ว่าต้องเป็นเสียง
แต่มันไม่มี
ก็อาจารย์บอกให้ไปอัดที่ปีจักรจันทร์
นั่นคือหนึ่ง
เออ
กับสองจริงๆแล้วเสียงรู้ไหม
อืม
เนี่ยให้มันผลิตมาเถอะหลายเสียงมากมายแต่เสียงที่ดีที่สุด
อืม
คือเสียงโทรศัพท์
อืม เสียงปกติ
เข้าใจคำว่าโทรศัพท์ป่ะ
อ่า
เสียงโทรศัพท์
อย่างนี้ก็ได้
อย่าคิดว่าเชย
ถูก
คุณอย่าคิดว่าเชยคุณจะสังเกตไหมว่า เวลาเสียงนี้มาธุรกิจคุณเดินได้
อืมอืม อ่า
มีการติดต่อสื่อสารเข้ามา
เออ มันรู้สึกคึกคัก
เออใช่ไหม
ใช่ไหมเวลานั่งเฉยๆแล้วไม่มีเสียงเรียกมันก็หงอย
ถูกมันเป็นเสียงคลาสสิกที่เขาอะใช้กันมาตั้งแต่โบราณกำเนิดของโทรศัพท์ใช้เสียงนี้ไหม
ใช่ใช่แล้วมันก็เลยเป็นเหมือนกับ
เออเว้ย
เหมือนเราเรียกไอ้ไถ่กับสามซีล็อกอ่ะ
อืม
นึกออกไหมมันกลายเป็น
อ่า
generic name ไปแล้วเป็นชื่อเรียกสามัญของมันไปแล้ว
อ่า
พอเราได้ยินเสียงนี้เราก็รู้ว่ามันคือโทรศัพท์
ถูก
เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ใช้ได้นะ
อันนี้ดีจังเพราะว่าได้ลอง
อืม
test แล้วท่านอาจารย์ได้ยินเสียงนี้
อืม นะเออนะ
ท่านก็โอเค
ใช่โอเคนี่นะ
อืมอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็หลายๆคนก็ที่ใช้อยู่นะเสียงอะไรประหลาดๆก็พยายามเปลี่ยนหน่อยนะแล้วอีกประเภทเสียงธรรมะเนี่ยเสียงสวดมนต์เนี่ย
อืม โอ้ตาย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 เป็นอะไรที่ปล่อยวางและปลงในชีวิตกันเลยทีเดียว
มันไม่ค่อยเหมาะกับในการที่คุณจะเอาเบอร์นี้มาทำธุรกิจนะแต่ถ้าคุณเป็นหลวงพ่อไม่เป็นไร นะอาชีพคุณอยู่แล้ว
เออไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ห้ามให้คุณเรื่องธรรมะนะแต่ว่ามัน
นึกออกไหม ไม่ได้ห้ามใช้ใช่ หรือ คุณไม่ทำธุรกิจแล้ว
เออ
คุณจะเน้นในทางปฏิบัติ
มันคนละอารมณ์กันอะ
ถูกต้อง
อืม
นะบางคนเขาจะ <laughs> แต่มันก็ดีนะกำลังจะด่าเลยนะพอโทรไปนะโม
ค่ะ อันนั้นเป็นเสียงเรียกสายเด้เป็นเสียงรอเป็นเสียงรอเวลาที่รอแล้วเราได้ยินแล้วอาจจะนะแต่ก็ไม่แน่นะป๋า
ไม่ค่อยดีหรอก
พอรอแล้วก็ไม่ทำอาจจะไม่ทำธุรกิจเลยเหมือนกับคุณปรงมันเป็นการสะกดจิตคนที่ฟังอยู่เหมือนกัน
หลับ ถูกครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับอาจารย์ก็ย้ำเสมอว่ามันมีผล
อ่า ค่ะ
ซึ่งจริงๆถ้าเราไปเทียบอยู่มันก็มีผลทางจิตวิทยาเหมือนกันนะตาโต
ถูก
มันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้อง ใส่ใจ
อืม
ดูแล
ค่ะ
แล้วก็เท้าความกลับไปถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าอย่างเรื่องปีจักรจันทร์อย่างเงี้ย คือสมมุติถ้าเรามองมันเป็นเรื่องโชคดีนะตาโตพอตาโตทำไซกีเพิ่มปั๊บ ตาโตก็เลยเจอว่าตรงไหนเป็นข้อเสีย
อืมเนี่ยอุดรูรั่วแล้วตั้งเยอะตั้งแยะคิดว่าเอ้ยแก่งสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถูก แล้วมันก็มีเรื่องที่เราต้องยังค้นพบอยู่ใช่ไหม
ยังจะรั่ว ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกว่าการทำฮวงจุ้ยเนี่ยมันไม่ใช่หยุดแค่วันนี้
อืม ค่ะ
คือเราก็ควรจะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไป
อืม
step ที่1 2 3ถ้าเรามีกำลังไหวเราก็อย่าหยุดนิ่ง เราให้มองคิดเหมือนท่านอาจารย์คิดก็คือมันคือการลงทุน
อืมถูก
การเปิดไฟเนี่ยบางคนก็บอกเปลืองตังค์แต่ว่าอาจารย์มองว่ามันคือการลงทุน
อืม
การทำให้บ้านหอม
ค่ะ
อาจารย์บางคนบอกว่าเปลืองตังค์อาจารย์ก็มองว่ามันคือการลงทุน
อืม
พลังที่มันให้คุณเนี่ยมันมากกว่าเงินที่คุณลงทุนไป
อืม
ฉะนั้นเหมือนการทำแซกีก็เหมือนกันนะป๋ามองว่าอันนี้ก็เรียกว่าลงทุนเหมือนกัน
คือในยุคนี้ช่วงนี้เวลานี้เหมาะสมที่แซกีเนี่ยเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งที่ท่านอาจารย์นำมาให้ลูกศิษย์ได้ใช้กัน
ถู ก ประเด็นนี้ ตรงประเด็นเลยคือ จะสร้างบ้านมันก็ไม่ใช่ยุค8แล้ว นึกออกไหมพอสร้างเสร็จในยุค9มันก็แข็งแรงเฉพาะยุค9หรืออาจจะไม่ค่อยแข็งแรงด้วยซ้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงระหว่างคาบต่อ
ค่ะ
ทั้งสองเวลาเนี้ยจะซ้ายดีหรือจะขวาดีเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเราเนี่ยมันก็มาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้อย่างน้อยมันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเรามีพลังที่เป็นมงคลเป็นพื้นฐานให้เรา
อืม ค่ะ
แข็งแกร่งไว้แล้วถึงยุค9เราก็จะไปดูบ้านก็ไม่เป็นไรแล้วเรามีตัวเสริมละ
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วต้องไปฝ่าฟันเอาใหม่มันก็ลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ท่านอาจารย์พยายามนะแล้วก็อย่างที่เที่ยวล่าสุดที่เราจะทำ18เนี่ยที่อาจารย์พูดถึงก็คือลูกศิษย์ที่อยู่เมืองนอก
ค่ะ
อาจารย์รู้ว่าเขาลำบากนะแล้วหนึ่งคือบ้านที่เมืองนอกก็ไม่ใช่ง่ายๆที่จะทำ
อืม ค่ะ
ถ้าซื้อบ้านแบบหมู่บ้านราคาถูกแต่ไม่ถูกฮวงจุ้ยเลย
อืม
ถ้าสร้างเองอย่างน้อยต้องมีประมาณ 3-4 เท่าของราคาบ้านปกตินะขนาดเท่ากันนะตาโตเพราะฉะนั้นมันเป็นการลำบากมากที่
ค่ะ อ่าอ่า โหมันใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินเยอะมหาศาล
ทรัพยากรเยอะดังนั้นอาจารย์ก็เลยพยายามทำให้ว่าอย่างน้อย
ถูก
คุณจะอยู่ที่ไหนของโลกก็ได้คุณมีพลังนี้ติดตัวไว้
อืม
แล้ว บ้านค่อยมาเรียนรู้เอาที่จะอยู่ให้มันถูกกินให้มันถูก
ค่ะ อืม ค่ะตอนนี้ก็เฝ้ารอเพราะว่ามีลูกศิษย์หลายคนนะฮะแจ้งเข้ามาว่าพร้อมแล้วช่วงนี้แต่บินเข้ามาแล้วก็ต้องกักตัว
ก็พอดีไงมันก็เราไม่ได้มีเดือนนี้ไงเรามีวันที่18พฤศจิกายนนะเพราะฉะนั้นมันมีเวลาให้คุณตัดสินใจ
ถูกต้อง ใช่อ่า ค่ะ
ให้คุณเตรียมตัว
อืม
คุณมาตอนสิ้นเดือนก็ได้ที่เดือนตุลาแล้วคุณต้องมากักตัว18คุณก็มาทำใจจีพอดีอะไรอย่างเนี้ยนะ
อืมอืม ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็ได้โควิดเนี่ยได้วัคซีนกันค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
บางครั้งเดี๋ยวนี้มันมีวัคซีนพาสปอร์ตมันมีอะไรหลายๆอย่างนะ
โอเคนั่นแหละ อ่าอ่า
อาจารย์ก็เลยเนี่ยกำหนดไว้ให้ว่า18พฤศจิกา
ค่ะ
ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อไปได้เลยที่คุณโอนะเบอร์คุณโอ081
อืม
810 4229
ค่ะ
081 810 4229สอบถามคุณโอเรื่องกำหนดเวลาเรื่องรายละเอียดนะครับที่คุณโอได้เลย
อืมค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ